사랑해 แค่เจอเธอก็사랑해แค่ใกล้
เราได้กันไหมคะ
เตียงสั่นเลย
ตัวเองก็หา
ซ้ำเล่นแบบ ตลอดเวลาเออเล่นตาแข็งตลอดเวลา เลิศอะไออาร์ก็เล่นแบบ พี่จ่ายถามว่าพี่จ่ายถามว่ามึงเกลียดกันปะ หนูดูไม่รักกันหรอคะ เราเคยดูรักกันด้วยเหรอ
เข้า character เร็วมาก
ไม่ค่ะลูกอยากจำ
โอเคนะ
โอเคค่ะโอเคอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร
จ้า
เกลียดป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเป็น สองเทคหนึ่ง full shot พี่ไมค์
ก็วันนี้ก็จบลงแล้วค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวหนูต้องรอพี่ไมค์อยู่นะคะ อันนี้ไม่ได้พูดให้ได้ยินแต่ว่าแค่บอกคนดูเฉย
หวังว่าทุกคนจะชอบมันนะคะ แล้วก็รักในตัวเพชรแท้นะคะ
ถ้าแบบ recap โดยรวมการ ทำงานกับกองนี้คือ enjoy มาก หมายถึงว่าพี่พี่ทุกคนสนุกอะแบบ น่ารัก entertain อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสนุกมากกับกองนี้ค่ะ ถึงเราจะทุลักทุเลเข้าป่ากันบ่อย แต่ว่าก็สนุกมันเป็นแบบว่าประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ The Cliche Project
ไปกันต่อ